ครับเอาเป็นว่าผม คงต้อง ขอ
ดูคำตอบ
ดูคำตอบครับ
ดูคำตอบไม่ได้เต็มแล้วนะ
ไม่เป็นไรครับ
เอาไว้ก่อนนะ
คงต้องขอดูคำตอบกันครับ
ตัด5 ว่าสูงสุดได้20นะฮะ
ครับ
ขอดูคำตอบนะครับ
ครับผม
เอาครับขอดูคำตอบครับ ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างคำตอบที่1นะครับอะโทพอส คำตอบที่2นะครับโคโท คำตอบที่3ครับโอซิลิส คำตอบที่4นะครับซิล คำตอบที่5นะครับเทพทันใจ ท่านผู้ชมนะครับดูนะฮะแต่ละท่านเล่นเกมนี่นะฮะแต่ละเรื่องนะฮะหลายๆท่านก็งงไปหมดเลยนะฮะแต่ว่าก็จะเป็นความรู้ในแต่ละเรื่องแต่ละหมวดกันไปตอนนี้เป็นไงฮะช่วยไหมฮะคุณกฤษ
ช่วยครับช่วยมากๆเลยครับ
เกิดอะไรขึ้นบ้างตอนนี้ลองอธิบายให้เราฟังหน่อยดิฮะ
ใน5คำตอบมีที่เป็น เทพจีนด้วยก็คิดเทพจีนกับเทพอียิปต์ด้วยก็คิดว่าเทพจีนและเทพอียิปต์คงไม่ใช่
พยายามใช้วิธีตัดออกอยู่
ใช่ครับพยายามตัด choice ที่ไม่เกี่ยวข้อง
ตอนนี้ตัดอะไรบ้างครับเนี่ย
โอซิริสตัดออกครับเพราะว่าเป็นเทพอียิปต์ซึ่งเกี่ยวกับการทำเป็นเทพแห่งยมโลก
โอซิริสเป็นเทพ
แล้วก็ซิวนี่คือเทพ
อันนี้คือตัดไปแล้ว
ใช่ครับ
ซิลนี่คือยังไงฮะ
ซิวนี่เป็นเทพจีนครับซิวแชกงเป็นเรื่องอายุเหมือนกันแต่เป็นเรื่องอายุยืนของจีนก็คิดว่าคงไม่มีโครโมโซมซิว
ซิลชากง โอ้ไม่น่าจะเกี่ยวกัน
ไม่น่าจะมีครับ
ถ้าเต็ม
ฮกลกซิวใช่ครับฮกลกซิวครับ
ฮกลกซิลนะฮะอันนี้นะฮะนี่คือซิลก็คือหนึ่งในฮกลกซิลนะฮะนี่ตัด3ตัด4ตัดอะไรฮะ
เทพทันใจก็ไม่น่าใช่ครับ
เทพทันใจ
เดี๋ยวก็เป็นโครโมโซมทันใจ ไม่รู้อะไรเหมือนกันโครโมโซมทันใจ
แล้วที่เทพทันใจเป็นเทพทางไหน
คงเป็นเทพจีนครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
ขอแล้วก็แป๊บเดียวได้เลย
โอ้ก็ขอสิ เอ้าไม่เอาอีก
ครับท่านคง อาจจะให้ผมได้กลับบ้านทันใจ
สนใจกลับบ้านมากกว่า
เพราะฉะนั้นก็ มี1กับ2ทีนี้1กับ2อะโทพอส กับโคโท อะโทพอส
แล้วแต่ละองค์เป็นยังไงฮะรู้ไหมความหมายยังไง
โอ้อะโทพอสนี่ คงต้องใช้อำนาจของเทพเจ้าช่วยเหลือแล้วครับ
แปลว่า
แต่ว่าจะตอบครับ
จะตอบแล้วครับเอาแล้ว จะตอบตรงนี้แล้วไม่ทราบว่าที่ตัดไปเนี่ยกับเหลืออยู่1กับ2เนี่ยถ้า1กับ2เนี่ยมีคำตอบที่ถูกก็เหลือ 50-50
ครับ ครับผม
แต่ถ้าเกิดไม่มีเลยเนี่ยมันหายไปตั้งนานแล้ว
ครับผม
โอ้โหเราต้องภาวนาแล้วก็เอาใจช่วยว่าขอให้มีคำตอบที่ถูกอยู่ใน1กับ2นะถึงจะได้ลุ้นนะ
ครับผม ครับผม
ไม่งั้นหมวดที่แล้ว1หมวดที่0
ถ้าเทพเจ้าจะให้ผมหนึ่งก็เอาแล้วครับ
แล้วแต่ท่าน
แล้วแต่ท่านแล้วครับ
ตกลงตอบนะฮะ
ตอบครับ
การจะตอบตรงนี้นะฮะกำลังจะรู้ผลนะครับว่าหมวดนี้จะเป็นอย่างไรนะครับถ้าได้มา20นี่สูงเลยนะ พลิกกลับมาเลยนะครับพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
โปรตีนยืดอายุที่ได้รับการค้นพบนี้นะครับตั้งชื่อตามพระนามของเทพเจ้าองค์ที่ชื่อว่าตอบครับ
โคโทครับ หมายเลข 2ครับ
โคโทหมายเลข
ครับผม
2ตอบมาแล้วเรียบร้อย เอาไปเท่าไหร่ดี คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ
เครื่องครัวสแตนเลสสตีลตรานกนางนวลผู้ผลิตที่ได้รับรองมาตรฐาน ISO 9001 และ 14001 ทั้งระบบ Excite Excite Yourself
บ้านพัดบ้านพัดพลาตินัมซีนัมสีนัม ผลิตด้วยจากแหจาก
เทพเจ้าองค์ที่ชื่อว่าตอบครับ
โคลนโทครับ หมายเลข 2ครับ
โคโทหมายเลข 2ตอบมาแล้วเรียบร้อย
ครับผม
เอาไปเท่าไหร่ดี คำตอบนะครับ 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 ถูกต้องนะครับ โอ้โห ขอบ้างสิต้องได้สิ โอ้โห ที่คุณคมกฤษอธิบายมาเนี่ยมาถูกทางเลยนะฮะ
เมื่อไม่นานมานี้ นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบยีนชนิดใหม่ที่ผลิตโปรตีน ซึ่งสามารถทำให้หนูมีอายุยืนยาวขึ้นกว่าปกติถึง 30%โปรตีนยืดอายุขัยตัวนี้ถูกตั้งชื่อว่าโคโท เป็นหนึ่งในสามพี่น้องเทพีเฟเทส หรือเทพีแห่งโชคชะตา ผู้ควบคุมชีวิตและดวงชะตาของมนุษย์ทุกๆ คน โดยเทพีเฟเทสทั้ง 3 นี้ประกอบไปด้วยโคโท น้องสาวคนเล็ก ผู้ทำหน้าที่ปั่นด้ายแห่งชีวิต ลาคีซิส ผู้วัดความยาวของเส้นด้ายว่ามนุษย์แต่ละคนจะมีชีวิตอยู่นานเท่าใด และอะโทรพอสผู้ตัดเส้นด้ายแห่งชีวิตด้วยกรรไกรเป็นผู้มอบความตายให้มนุษย์นั่นเอง
รับตรงนี้ไปนะครับขอดูคำตอบ1ครั้งนะฮะตัดไป5 20คะแนนของเก่าอีก1เป็น21คะแนน อ่ะให้พูดบ้างว่าคุณคมกฤษตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้โหตื่นเต้นเหลือเกินครับ
ดีขึ้นนะ
ดีขึ้นแล้วครับ
หมวดที่แรกกับหมวดนี้เป็นไงฮะชีวิต
โอ้โหคนละอย่างเลยครับ
คนละเรื่องนะเพราะฉะนั้นอย่าต้อต่อย
ครับผม ไม่ต้อต่อยครับ
อย่าต้อต่อยนะเราต้องมีกำลังใจ
ไม่ต้อต่อยครับ ได้ครับ
องค์ไหนองค์ไหนเนี่ยท่านมาช่วยอยู่แล้ว
ครับ
เอาดูหมวดต่อไปก่อนให้ได้ก่อน
ครับผม
นะฮะจิ๊กซอว์ครับ เทพเจ้าองค์นี้ชื่อว่าอะไรครับ หมายเลข ดูได้นะฮะเดินมาดูได้มาวิเคราะห์โจทย์ดูได้ ว่าจะขอพรอย่างไรดี
คิดว่า ถ้าเป็นรูปเทพเจ้า ปัญหาก็คือต้องหาลักษณะเด่นครับทีนี้ถ้าจะหาลักษณะเด่นเนี่ยก็อาจจะต้องเป็น อาวุธ พระพักตร์ หรือว่าองค์ประกอบในองค์เทพที่เด่นทีนี้องค์ประกอบเด่นๆเนี่ย ในรูปรูปหนึ่ง ลองเป็น เบอร์ เบอร์12ครับ
12จะเป็นกลางซ้ายๆคิดว่าจะเห็นอะไรครับ
ก็ ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบนะครับ
ครับ
แล้วแต่ท่าน
แล้วแต่ท่านครับ
แล้วแต่ท่านนะครับเอาละครับ12นะครับถ้าเจอออกมาดีๆนี่25คะแนนเต็มเลยนะครับ จะเห็นอะไรครับ ออกมาแล้วครับ มีผลไหมครับ ลอง อะไรครับ
มีอะไรเยี่ยมเยี่ยมเลย มีตัวหนังสืออยู่ครับ
ที่ตัวหนังสือแต่กี้คุณพีรพัฒน์ก็เจอตัวหนังสือ เคาะ ปะอะไรอย่างนี้นะฮะ
ดูจากสีสันนะครับมีสีแดงมีริ้ว
สีแดง อ๋อแล้วนี่คือริ้ว
อาจจะเป็นสีทองหรือสีเหลือง
ผมพูดตามเรื่อยๆเพื่อเป็นการเน้นแล้วไงฮะ
ครับผม คิดว่าน่าจะเป็นเทพจีนครับ
ตอนนี้ในใจคิดว่าเป็นเทพจีนอยู่แล้วอะไรนี่เยี่ยมอะไรนี่มีผลไหม
ในใจคิดว่าเป็นเทพจีนครับแต่ทีนี้นี่ เป็นรูปเทพจาก ฉลากอะไรสักอย่างหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับ
อ๋อตอนนี้ตีเป็นฉลากอะไรสักอย่าง
ผมคิดว่าเพราะว่ารูปเทพไม่น่าจะมีตัวอักษรไทยอะไรมาอยู่ในรูปเทพจีนคิดว่าน่าจะเอารูปเทพมาจาก ฉลากของสินค้าหรือว่าโลโก้อะไรสักอย่างเนี่ยครับ
โอ้เอาแล้วครับกำลังวิเคราะห์ไปใหญ่แล้วนะ ในใจขนาดนี้ยังนึกถึงกี่คำตอบยังไงมีอะไรบ้างอยู่ในใจ
มีอยู่เทพอยู่ทีนี้เทพที่คิดเป็นเทพเป็นกลุ่มครับ
อ๋อเป็นกลุ่มอยู่ในขณะนี้
ทีนี้เป็นกลุ่มเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นองค์ไหนในกลุ่มนั้น
โอ้ก็ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่ตรงนี้
ก็ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่ครับ มีเยี่ยมอะไรเยี่ยม
คาใจตรงคำว่าเยี่ยมนี่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าเปิดอีกก็ตัดไปอีก5นะครับก็จะได้เป็น20
ถ้าเป็น25กับ0
กำลังเลือกอยู่
เหมือนฟ้ากับเหว เหมือนสวรรค์กับนรก
หรือเหมือนฟ้าไม่ใช่เหวอย่างนี้ชัดกว่า
ครับ ดูแล้วมันก็พิจารณาค่อนข้างลำบากนะครับ
เขาจะเล่นอย่างไรครับตรงนี้
แล้วจะเปิดอีกก็ไม่รู้จะเปิดตรงไหนอีกที่จะสามารถช่วย
อ๋อก็ไม่รู้จะไปเล่นทางไหนด้วย
ครับ
โอ้โห แม่คือตอบก็ยาก
ตอบก็ยาก
เปิดต่อก็ยาก
เปิดตอบก็ยาก
เอาละผมจะรู้แล้วครับว่าตอนนี้นรกหรือสวรรค์ครับ ตรงนี้พอจะเดาออกแล้วครับ แม่บอกต่อก็ลำบากยุ่งเลยนะเนี่ย ไม่แน่ไม่แน่อาจจะมีองค์ใดที่ประทานพรโบ๊ะออกมาแล้วโชคดีก็ได้เอา
ขอเปิดอีกดีกว่าครับ
เปิดดีกว่า
ครับ ผมคิดว่า คงไม่รูปเทพองค์นี้คงไม่อยู่ตรงกลางนะครับน่าจะอยู่ข้างๆ ขอเป็น หมายเลข6ครับ
ขอเบี่ยงไปข้างบนทางนู้น
ครับผมครับ
ข้างแต่บนทางนู้นอันนี้จะเจออะไรฮะเลข6เนี่ย
ครับผมครับ อาจจะเจอนรกก็ได้ครับ
คุณไม่พูดเข้าข้างตัวเองนะเราต้องเอาวาจาสิริมงคลได้อาบรากไว้ก่อนนะ
ก็ คิดว่าเราพูดนรกไปเดี๋ยวแก้เคล็ดเดี๋ยวดีมา
โอ้ มันมีแผนซ้อนแผน
ครับผม
โอ้โหหมายเลข6ครับ
หมายเลข6ครับ
มาดูครับ เราพูดเป็นไม่ดีเดี๋ยวจะดีขึ้นมา ช่วยไหมครับ
ปาด
ปาดอะไรปาดอะไร อะไร
ปาด
ปาดอะไร อะไรอีกทีสิอีกทีสิ
ปาด
ปาดอะไร เกิดอะไรขึ้น นี่ดีหรือไม่ดีเนี่ยนี่สวรรค์หรือนรกเนี่ย
คงเป็นสวรรค์แล้วล่ะครับ
อ้าว ถ้าสวรรค์นี่20นะครับ บวก21เป็น41นี่สนุกเลยนะฮะได้ลุ้นเลยนะฮะ
ตอบครับ
ฮะ
ตอบครับ
ตอบ
ครับ
ไม่เอาแล้วครับ เห็นอะไรเข้า เห็นอะไรเข้าถึงตอบ
พระหัตถ์ครับ
ยังไง
นี่เลยครับ ดูไกลๆเป็น
แล้วยังไง
โลโก้แฟนพันธุ์แท้ ต้อนรับ
ลักษณะลองวิเคราะห์ว่าจะเป็นอะไร
คิดว่าต้องเป็นเทพสตรี ครับแล้วก็บริเวณนี้คงคิดว่าคงถูกต้องและเป็นโลโก้สินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ตัดมา ส่วนบริเวณนี้เป็นส่วนตัวพระองค์ท่านตรงนี้เป็นพระเศียร
อ๋อข้างบนนี้เลย
ใช่ครับแต่ว่าตรงนี้ค่อนข้าง เห็นพระหัตถ์และจากการวางท่าก็คิดว่าน่าจะใช่
น่าจะเป็นองค์นี้แน่
ใช่ครับองค์ที่คิดไว้ในใจ
ถ้าถูก20ยังสูงอยู่นะฮะเพราะนะฮะ
ครับผมพร้อมครับ
ฟังคำตอบดีๆนะฮะว่าการตอบครั้งนี้นี่ไล่กันเรื่อยๆแล้วนะฮะตอบครับ
เจ้าแม่กวนอิมครับ
เจ้าแม่กวนอิม
ครับผม
ตอบมาแล้วเรียบร้อยถ้าจุดเด่นที่สุดก็คือ
ก็คือพระหัตถ์
รหัสนี้นะฮะเห็นชัดมากครับท่านผู้ชมที่เห็นอย่างนี้แต่คำตอบครับ คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับโอ้โหมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับคนฝึกมาเรื่อยๆเลยนะครับ แม่ช่วยเขานิดเดียวกระตุ้นเขานิดเดียวนะครับยอมเสียทีละ5ทีละ5นะครับตรงนี้ก็ได้ไปอีก20แล้วนะครับเป็น41เลยทีเดียวนะฮะหมายความว่าถ้าเกิดข้างบนนี้จะเป็นอะไรฮะ
ข้างบนก็จะเป็นพระพักตร์ท่านครับ
ก็ต้องเป็นหมายเลข
หมายเลข 1ครับ
1ลองเปิด1นะฮะว่าจะเจออะไรครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆแล้ววิเคราะห์ว่า นี่คือ
โลโก้
โลโก้
ของ
ของ
ครีมกวนอิม
ถามจริงๆใช่เหรอ
จริงครับจริงครับ ใช่ครับ
ไม่ถ้าใช่ให้อีก20ดีไหมเนี่ย
เอาเลยครับ
เดี๋ยวเปิดดูหน่อยนะฮะเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่จริง ออกมานะฮะไล่ดูข้างบนนะฮะ โอ้โห
โอ้โห
ออกมานี่เบียงไปข้างๆด้วยนะฮะคือเปิดด้านขวานี่นะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ
นี่ต้องเปิด
<laughs> โอ้โห แล้วออกมาเป็นอะไรครับอ๋อเยี่ยมนี่คืออะไรครับ
คุณภาพยอดเยี่ยม
คุณภาพยอดเยี่ยมนะครับ
รุ่นทอง
รุ่นทองด้วย ที่เห็นนี่ก็คือซอง
ซองครับ
ครีมไข่มุกกวนอิมนี่
ภาพจิ๊กซอว์ภาพนี้ก็คือเจ้าแม่กวนอิม ซึ่งเป็นภาพฉลากของซองครีมกวนอิมที่เรารู้จักกันดีนั่นเอง โดยเจ้าแม่กวนอิมนั้นทรงเป็นพระมหาโพธิสัตว์แห่งความเมตตา และเสวยแต่มังสวิรัติผู้ที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมจึงไม่รับประทานเนื้อสัตว์โดยเฉพาะเนื้อวัว โดยปัจจุบันนี้ยังมีข้อขัดแย้งที่หาข้อยุติไม่ได้เกี่ยวกับพระองค์ โดยบางแนวความคิดเชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นเพียงภาคหนึ่งของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเท่านั้น ดังนั้นเทวลักษณะของพระองค์จึงควรเป็นเพศชายไม่ใช่เพศหญิงแบบในปัจจุบัน
25 คะแนนจะรับไปเท่าไหร่1 2 3 4 5คุณสมบัติคุณลักษณะอันนี้สุดท้ายแล้วนะ
ครับผม
หมดแล้วนะ
ครับ
อ้าวนะฮะนี่คือเทพองค์หนึ่งครับชื่อว่าอะไรครับ หมายเลข
จริงๆเลขที่ผมชอบเนี่ยก็ ไม่เลข3ก็เลข5
แต่ช้าแต่
แต่ช้าแต่ ขอเป็นเลขที่ไม่ชอบแล้วกัน
โอ้โหบอกว่าชอบคราวนี้เล่นสวนทางนะฮะบอกว่าขอเลขที่ไม่ชอบด้วยเหตุผลอะไรครับ
ลองแก้เคล็ดดูครับ
แก้เคล็ดนะฮะ
ครับยืนนานหมูเคล็ดขัดยอกเหลือเกิน
โอ้โห แหมมีหลายวิธีแล้วแต่จะเล่นนะฮะเพราะว่ามาทางเทพเจ้านี่เขาจะมีวิธีการแก้บ้างผูกบ้าง
ครับผม <laughs> ครับ
หมายเลขที่ไม่ชอบ
หมายเลข4ครับ
อ๋อนี่ไม่ชอบเลขนี้เลย
ไม่ค่อยชอบเลข4ครับ
ด้วยอะไรเป็นส่วนตัวบอกได้หรือเปล่า
มัน4 4 4 4 4
มันก็4 4 4 4ก็ดีไง
4เนี่ยครับ
เหรออ๋อแล้วแต่เลือก
แต่เลือกครับ
แก้เคล็ด
แก้เคล็ดครับ
หรือว่าเคล็ดที่แก้ผลจะเป็นอย่างไร องค์นี้ชื่อว่าอะไร พระนามมี รอเรือ
โอ้โห
เข้าใจความหมายนะ มีรอเรือแต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน นะแต่ก็ช่วยได้อย่างหนึ่งแหละที่พูดออกมาเนี่ยต้องมีรอเรือแหละ
พระนามมีรอเรือ
โอ้โห เยอะหรือน้อย
เยอะครับ
เยอะเลยนะ ตอบถูกตรงนี้25คะแนนนะฮะจะเป็น66จะเป็นที่1เลยตอนนี้ก็เป็นที่1แล้วชนะคุณพิรพัฒน์ที่มี40
ทีนี้ ปัญหาก็คือ รอเรือเนี่ย เทพอียิปต์ก็รานะครับ เทพกรีกก็เฮรา เทพจีนก็ เยอะแยะครับ
เยอะเลย
เทพอินเดียก็เยอะแยะ
ถูก 25ผิด0 เลย
ราหูราม ถ้าเกิดเสี่ยง เล่นเลยผม ได้0ได้41
คุณได้ที่หนึ่งเลยนะตอนนี้เพราะแข่ง 2คน
แต่ถ้าเกิ <laughs> ดว่า
ถูก
ถูก25ก็พอมีลุ้น
25 ไป 66ได้ลุ้นเลยอาจจะติดกลุ่มท้ายๆ4หรือ5 ลำดับที่4หรือ5ขอให้มันเข้าไปก็ยังได้
ก็พอมีลุ้นครับ อาจจะมีโชคก็
มีสิทธิ์ทันที
มีสิทธิ์ทันที
ทีนี้จะทำยังไง ในใจมีกี่องค์
โอ้ มากมายมหาศาลครับ
<laughs>
คิดว่า ถ้าเสี่ยง เอ๊ะหรือจะเสี่ยงดี
เอาแล้วสิครับนี่แหละฮะมันอยู่ตรงนี้แหละครับแต่ละหมวดเนี่ยมันจะเล่นอย่างไร เล่นลุยนะอาจจะเสียคะแนนแต่มันก็เอามีสิทธิ์ได้คะแนนเยอะ
เอาละครับไหนๆมาถึงนี้แล้ว
เอาละครับคุณเขาจะเล่นยังไง
ตอบเลยดีกว่าครับ
ฮะโอ้ วิเคราะห์ไปวิเคราะห์มานี่ผมก็ไม่รู้จะมาทางไหน แล้วก็ไม่ได้ออกว่าจะตอบแน่นอนแต่ว่าจะตอบ
แต่ว่าจะตอบครับ
เอาเหตุผลก่อนเดี๋ยวผมจะไปถามตอบว่าเป็นทำไมถึงจะเป็นองค์นี้ด้วยอะไรฮะเพราะว่าวิเคราะห์มาเหมือนจะไม่ตอบแต่มันจะตอบ
เพราะคิดว่าที่ต่อไปก็คือจากที่วิเคราะห์ คำถามที่เล่นเกมมาในขั้นตอนทั้งหมด ยังไม่ค่อยมีเทพอียิปต์ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเทพอียิปต์
น่าจะเป็นองค์นี้
น่าจะเป็นองค์นี้ และ รอเรือ
ดูจากข้อมูล
แล้วโดด จากข้อมูลหนึ่งละ
คะแนนดูไหม
คะแนนนี่คือตอนนี้ตัดไปเปิดไป อีกหนึ่งตัวก็61
มันไม่พอเพียง
61ถ้าตอบถูก66ก็ไม่ต่างกันมาก แล้ว แต่ถ้าตอบเลยมันได้ใจครับ
โอ้โหมันได้ใจ
ครับใช่ครับ
ลองคุยกับท่านสิตอนนี้อ่ะผมอนุญาตให้คุยเลย
ทีนี้เมื่อกี้มีแวบขึ้นมาครับคุณปัญญาครับ
แวบอะไรฮะ
แวบว่าเทพอียิปต์มีสององค์ที่มีชื่อที่มีรอเรือ ตายแล้ว เพราะตอนแรกผมคิดว่าหนึ่งองค์อยู่มีจิ๊บจิ๊บจิ๊บขึ้นมาอีกหนึ่งองค์
มาเติมอีกหนึ่ง แล้วลองว่าตายแล้วตายแล้วด้วยเหรอ
โอ้ยังครับ
อ๋อยัง
ยังครับ
ตกลงยังไงฮะ
แหมเดี๋ยวไขว้เขว เอาแล้วครับเสียงเป็นเสียง
เสียงคือ
เสียงคือตอบครับ
ตอบนะครับเอานะครับองค์นี้พระนามมีรอเรือตอบครับ
หมดเวลาลงอย่างน่าเสียดายครับสำหรับการแข่งขันในสัปดาห์นี้ คงต้องมาลุ้นกันต่อในสัปดาห์หน้าว่า คุณคมกริตตำนานเทพเจ้า จะตอบคำถามข้อคุณสมบัติที่ว่า พระนามมีรอเรือได้หรือไม่ ซึ่งถ้าถูกก็จะทำคะแนนได้ถึง 66 คะแนนเลยทีเดียว สรุปคะแนนการแข่งขัน Fan of the Year 2005 ในขณะนี้ คุณคมกริตตำนานเทพเจ้า แข่งเสร็จไปแล้ว 3 ข้อ มีคะแนนนำมาเป็นอันดับ 1 คือ 41 คะแนน ขณะที่อันดับ 2 คุณพีรพัฒน์รถมือ 2 มี 40 คะแนน คงต้องมาลุ้นกันต่อในสัปดาห์หน้าว่า ทั้งคุณคมกริตและคุณพีรพัฒน์จะยังรักษาอันดับการแข่งขันของตัวเองได้หรือไม่
ถามว่านายกรัฐมนตรีท่านใดที่ขณะดำรงตำแหน่งมีทั้งการทำรัฐประหารมีทั้งการปฏิวัติมีทั้งการกบฏบ่อยครั้งที่สุดและ รวมกันทั้งหมดกี่ครั้ง
คือว่าวันนี้จริงๆ คุณแม่ผมเขาเตือนสติผมไว้นะฮะว่าอย่าไปผีผามแต่แม่ครับ
นี่ไง
ครั้งนี้ลูกขอร้องครับ ขอตอบไปเลยครับ
นายกท่านนี้ชื่อว่าอะไรครับ
จริงๆในคราวหน้าอย่างเงี้ยประมาณว่าเป็นท่านธานินทร์ไกรวิเชียร
ปั๊บใครครับ
ท่านคือผู้ประสาทการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่านปรีดีพนมยงค์
เป็นไงครับ
เฮ้ย
อะไรฮะคุณเฮ้ยอะไรครับ
ไอหมอเนี่ย อันนี้มันผมเอง
แล้วคุณมาอยู่ทำไมอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
ถามว่า ประโยคแรกที่เทพเจ้ามังกรเชนรอนพูดในเรื่องดราก้อนบอลเขาพูดว่าอะไรครับ
ขอดูคำตอบครับ
ฮะ นี่ไม่ต้องคิดยาวเลย
ไม่ต้องคิดเลยครับ
อันนี้ก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับในดราก้อนบอล ตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับพอมีครับมีประโยชน์หรือเปล่าไม่ทราบ
เวลาพระเอก ลำบาก จะขอถอดเสื้อครับขออนุญาตถอดเสื้อครับ
เอาละครับ พระเอกขอถอดเสื้อแล้วนะฮะ